ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีนะคะ จะส่งผลอย่างไรบ้างกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ อย่าลืมช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ฉันมาด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะที่ดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีนะคะ ก็คือช่วงตั้งแต่วันที่ สิบแปด กันยายนจนถึง สิบแปด ตุลาคมนะคะ จังหวะนี้ค่ะ ดาวอาทิตย์นะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนะคะโคจรเข้าภพสาชะนะคะของชาวกรกฎนะคะทำให้ช่วงนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องใช้เงินไปกับการสังคมสมาคมนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเอ่อเรียกว่าเที่ยวเยอะนะคะ ท่องเที่ยวเดินทางบ่อยนะ ออกไปพบปะเจอเพื่อนฝูงบ่อยนะคะ หรือว่ามีการไปเจอญาติพี่น้องก็ได้นะคะ แล้วก็รวมถึง การ หาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ คือเดินทางนะคะ หาประสบการณ์ใหม่ๆเติมเต็มให้กับชีวิตตัวเองนะคะ ก็เรียกว่าสนุกกับการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ ก็อาจจะมีคนเข้ามาหยิบยืมเงินก็เป็นได้นะคะ ซึ่งก็ ถ้าเรา มีเมตตาหรือคิดวิเคราะห์ดีแล้วนะคะว่า น่าช่วยเหลือบุคคลคนนั้นนะคะ ก็ให้ช่วยเหลือนะ เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ เราทำดีเรามีเมตตาก็ได้บุญได้อานิสงส์แห่งการทำดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจะช่วยเหลือใครหรือให้ใครก็ต้องอย่าลืมคิดวิเคราะห์ให้ละเอียดถี่ถ้วน อย่าให้ กลับมาเบียดเบียนตัวเองในภายหลังนะคะ